ดาววนวัฏจักรที่แม่งต้องเจอกันทุก rank ไม่ว่ามึงจะ Grandmaster Master Master of Master หรือว่า rank Epic มึงก็ต้องเจอกันหมด แต่คตินี้อาจจะใช้ไม่ได้กับพวก top serv ที่แม่งเป็นปีศาจ แต่มันใช้ได้ผลดีมากเลยกับกู และใช่ครับวันนี้ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดาววน คือแม่งวนจนผมต้องเปิดร่างเอาจริงในการแก้ไขสถานการณ์ แต่ว่าร่างเอาจริงของผมมันไม่ใช่การที่จะทำให้ผมเล่นเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดหรืออะไร หรือว่าปลดล็อกฝีมือ แต่มันคือความนิ่งของจิตใจ เพราะจะเก่งได้ คุณต้องมีความสงบ และถ้าอยากรู้แล้วว่าผมจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ดูให้จบคลิปครับ ไป ถึงปัญหาในการ solo rank จะเยอะแค่ไหน แต่ปัญหาในการเติมเกมจะหมดไปกับ Elasticshop เติมเกมไวปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ แถมถูกกว่าเติมเองถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลายเกมให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends อาร์ โอ วี League of Legends หรือเกมออนไลน์ทุกชนิด ก็ทักไปถามทางร้านได้เลยนะครับ ถึงเราจะ solo rank แต่เราจะไม่เหงาอีกต่อไป เพราะเรามี Elasticshop ไปเติมกันด้วย เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ในเกมแรกเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่ผมก็ชนะมาได้เนื่องจากว่าทีมแบกทำให้ผมยังไม่รู้ถึงความชิบหายที่มันกำลังจะตามมา
มาผมนับหนึ่ง
เวนเอ้ยเกมที่แล้วแม่งให้เพื่อนแบกจัดเลยนะครับ ก็ถือเป็นการอุ่นเครื่องเบาๆไว้ก่อนแล้วกันนะ หลังจากอุ่นเครื่องเสร็จเกมนี้ก็ต้องเอาจริงละ กูมาฟังโก้ ฟังโก้สวัสดีเพื่อนเออแล้วก็ตามด้วยเพื่อนมันต่อเพื่อนมันต่อครับ
สวัสดีครับน้อง
อ่ะ โซยเขาให้ อ่าอันติยัดไปเลยนะครับ ตรงนี้ขี้เกียจตีแล้วบามอนสวัสดีเพื่อนจะทำอะไร จะทำอะไรเพื่อนผม จะทำอะไรเพื่อนผม อ่ามันอันติไม่โดนละบามอนตายซะ อุ้ยกูกูด้วยกูด้วยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู <laughs> เฮ้ยอย่ายุ่งกูกูหายตัวกูหายตัวกูหายตัวแล้วตีสวนตีสวนเหมือนกับตีศูนย์นะเว้ย โอเคกูกดพันนี้ลาดมาได้แล้วก็ส่งลานเซลลอดไปนอนกอง ครับตรงนี้ต้องระวังโดนดึงนะ เฮ้ยไอตัวนี้มันแข็งไอตัวนี้มันแข็งแล้วแปะเรียบร้อยตายเหมือนเดิมครับ แต่ก็ต้องอุ้ยอุ้ยได้เกี่ยวพาเล่นลึกจัดไอเชี่ยแล้วเล่นสวยด้วยนะ หายตัวหายตัวหายตัวไม่ให้เข้าไฟไม่ให้เข้าไฟไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาออกมามึงตาย
ถ้าอยากผ่านตรงนี้ไปแล้วก็เข้ามาฆ่าฉันแล้วก็ข้ามศพฉันไป ลูฟี่หมวกฟาง
ออกมามึงตายกูบอกแล้วว่าออกมามึงตายมึงไม่ต้องออกมาไลลา ไลลาไลลาผมบอกแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันไปโ
กวนตีนขมับแม่ง
ดนฟังโก้ย เออ
A few moments later.
โอ้ชิบหายแล้วหลอดมาสัตว์เอ้ยแล้ว carry mage กูตายหมดเลยใครเคลียร์บ้านเนี่ยทีนี้ โอ้โห โอ้ยเชี่ยอ่า มาโอ้เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร เคลียร์เร็วเคลียร์เร็วโอ้โหไอสัตว์
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้วแววว
เอ่อมันมีตัวไม่ค่อยเยอะให้ผมเล่นเดียรอดก็แบนไปแล้วเฮ้ยเดียรอดคนหยิบแล้วนี่หว่าเหลือหลิงจิ้งเสียเหลียงเฉาเว่ยหลิงเหรอผมไม่เคยเล่นเท่าไหร่อะเดี๋ยวผมไม่ค่อยได้เล่นนะดิ เปิดตำราปะเปิดตำรา อ่ะผมเล่นไปเก้าตาเองว่ะมาครับผมเกมที่สามเกมนี้ก็น่าจะตึงๆนิดนึงนะแต่ตัวส่วนตัวแล้วผมเนี่ยสนุกนะครับ ที่ได้เล่นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นแต่มันเป็นตัวที่เล่นยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเลยจะอาจจะตึงนิดหน่อยนะอาจจะแพ้เลยก็ได้แต่ไม่เป็นไรครับเราเนี่ย เรียกได้ว่าเสียสละครับผมเสียสละเพื่อให้เราได้เก่งขึ้นนะ ผมว่าการเล่นตัวแบบใหม่ๆเนี่ยมันก็เพิ่ม passion ในการเล่นได้ดีเหมือนกัน อาจจะรู้สึกว่าแบบเออเล่นตัวเดิมๆมันเบื่อแล้วอย่างเงี้ยเล่นตัวใหม่ๆไปเลยครับโอเคอามอน ulti แล้ว ผมโดดลงมาซุยลงมาซุยแป๊บหนึ่งออกมาก่อน อ๊ะ โอเค รู้เรื่อง โอ้โห โอ้โหไอ้โอ้โอ้ โอ้แค่ ulti กูว่าตายแล้วอะแต่พ่ายว่ะ เนี่ยสนุกนะครับ ที่ได้เล่นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่น และหลังจากที่แพ้มาสองตาติดมันเลยทำให้ตาต่อไปนั้นผมกดดันตัวเองมากแต่ต้องบอกเลยว่าการกดดันตัวเองไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยคือถ้าผมชนะสองตานี้ผมก็จะได้เพิ่มมาหนึ่งดาวใช่ไหมเล่นห้าตาบวกหนึ่งดาวเชี่ยดูยังไงก็คุ้มเห็นไหม <laughs> ดูยังไงก็คุ้มอ่ะ เฮ้ยถ้าผมแพ้ตานี้ก็คือไม่ได้ดาวเลยนะ เล่นห้าตาเนี่ยก็คือดาวเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชนะสองตาติดเท่านั้น ไม่มีอะไรมาขัดขืนผมได้เริ่มเกมมาผมก็ฟาร์มตามปกติเลยนะครับเริ่มเต่าจบทองวนกลับมาเอาเต่าตาม pattern เดิมเลยแต่ที่มันแปลกไปก็คือหลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จมาดูกันว่าผมจะทำอะไรแปลกๆส่วนตอนนี้ก็ดูผมฟาร์มแล้วก็บ่นไปก่อนนะครับโอ้เลนล่างครับจะตายแล้วเลนล่างฝั่งตรงข้ามเป็นมอสโครฟกับไดเกียวเฮ้ยมีใครไปด้วยเนี่ยเอามอสโครฟนี่หว่าใส่ skin skin นี้มีปีกด้วยโอ้โหมอสโครฟล่างมีปีก เอาเรื่องเอาเรื่องนิดเดียวอะเลือดมันปิ่มหลอดแล้วอะนิดเดียวโอ้โหฟิลเดอร์ซันไปดิ
มึงเรียกมันเยอะเกินเนี่ยมันมาแล้วไอ้ตาย
โอเคผมฟาร์มเสร็จแล้วมา ก็ก็ไม่น่าจะต้องเวลสี่ก็ได้ปะ ไม่จำเป็นขนาดนั้นปะ หรือจำเป็นวะ <laughs> หรือจำเป็นวะ ก็เอานิดนึงแล้วกันนะเฮ้ยแต่ถ้ามันแหลมเข้ามานี่ก็ รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ อ่าได้เกียวเป็นไรวะเพื่อน
กูไงพระเจ้า
ได้เกียวเป็นไรวะเพื่อน โอ้โหเป็นเป็นที่อะไรกับกูเนี่ย
แล้วกูก็เป็นพ่อ
สัตว์เออ โอ้แล้วผมไม่ได้ดู map ด้วยไงว่าทีมผมอะไม่อยู่เว้ยทีมแม่งทีมกูแม่งหายไปเติมเลือดกันหมดแล้วไงประเด็นอะ คือผมยังเข้าใจว่าทีมผมมาอยู่ด้วยอยู่เมื่อกี้เนี่ย ก็เลยเล่นห้าวๆไป
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต มึงวะ โอ๊ตไหนวัด
โอ้ โอ้ชีวิตไดเกียวไอ้เหี้ยเอาไปทิ้ง ในเมื่อเข้าเลนท้องไม่ได้เข้าเต่าไม่ได้ผมก็เลยลองมา gank เลนบนดูแต่ทว่า ส้นตีนไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ เชี่ยตัวอย่างบึนเลยเหี้ย โอ้โหตัวแม่งเหี้ยอะไรอ่ะ อุ้ยกูเจอเหี้ยอะไรอีกแล้ววะเนี่ย เอาแล้วมาผมต้องตั้งใจเล่นจริงๆละ แบบจริงๆแบบขั้นสุดแล้วอ่ะไอ้เชี่ยไม่ได้แล้วหลังจากที่พลาดตายไปสามถามว่าโง่ไหมต้องบอกว่าใช่ครับแต่ว่าตรงนี้แหละมันทำให้ผมได้รู้ว่าผมไม่สามารถเอาชนะฝั่งตรงข้ามด้วยความหัวร้อนได้ผมจะต้องมีความนิ่งและสงบมากกว่านี้เพราะถ้าหากเรามีความสงบเราจะสามารถดึงประสิทธิภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
โอเค เยอะด้วยดิ ผมจะโดนตันเอาไง
สวัสดีครับ
โอเค ยัดไปเลยอันติยัดไปเลย น่าจะตายนะครับโอเคได้มาแล้วหนึ่งตัวก็ถือว่าเป็นการทอนคืนไปนิดนึง ก็ยังตามอยู่เยอะ ว่าเต่าตัวนี้เต่ามาเกิดเลนมังกรแล้วครับกูดีใจมากเลย ถ้าเต่าไปเกิดเลนบนแล้วก็ไม่มีใครช่วยกูหรอกเชื่อปะเออ ไอใคร solo rank เล่นป่าแล้วเจออย่างนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อย โอเค แป๊บนึงนะผมรอก่อน รอดูเชงผมจะเข้า carry มัน อยากเข้า carry มันมาก ulti ยัดไปก่อนไม่ตาย เฮ้ยแต่มัน มันจะเอาไงมันไม่กลับมันไม่กลับก็โดน ผมหายตัวผมหายตัววิ่งแล้วจะตายว่ะโอเคฝากด้วยเพื่อน นั่นแหละ เลนบนเราไม่ยุ่งกับมันนะปล่อยเพื่อนก็ยับก็ยับไปเลย <laughs> กูสู้มันไม่ได้เหมือนกันนะ โฟร์ วี โฟร์ เฮียอะไรเนี่ยเออตัวแม่ง ตัวมันเกินไปอ่ะมัน max เกินเว้ย เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว มันจะมาโชว์พลังแล้วไอ้เหี้ยดูดิ ดูมันโดดอ่ะตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะโดดไม่หยุดเลยเป็นไร เป็นไรเฮ้ย ห้องเป็นจิงโจ้เหรอเชี่ยตายไปดิตายไปอีกอีกตัวนึง มึงด้วยไอ้เหี้ยมานี่
Don't touch my girl!
อ่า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 โดนว่ะโดนว่ะเพื่อนช่วยด้วยดิ ยังอยู่ จังหวะยังอยู่นี่ขอไปเติมเลือดก่อนนะ อืมน่าเล่นนะตรงกลางเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าเมดมัน เฮ้ย carry ก็ได้ไป carry ล่วงโฟเวียสมา โฟเวียสมันเอาแล้ว เวียสแม่งเอากูแล้ว ยัด ulti ยัดแบะเข้าให้โอ้โคตรโคตรเบาไอ้เหี้ย เบาแต่ได้อยู่ล่วงไร้หัวใจไปเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ถือว่ากอบกู้สถานการณ์เกมกลับคืนมาได้แล้วโว้ย
พี่ใหญ่กลับมาแล้ว
เชี่ยนึกว่าจะยับแล้วเจอไอโฟเวียสเข้าไป ก็ยับอยู่นะดูมันโดดอะหยองหยองเลยแต่ถ้ามีตัดเลือดน่าจะไหวปะ รู้สึกมันดูดเลือดมากอะต้องออกตัดเลือดไหมหรือทีมทีมเราออกแล้ววะเราต้องพิมพ์อะไรให้ทีมเราออกตัดเลือดวะตัดเลือดตัดเลือดภาษาอังกฤษพิมพ์พิมพ์ไงวะสักอย่างอะช่างมันเถอะช่างมันก่อนไม่มีก็เล่นได้ครับผมเอา damage เข้าว่าดิ โอเคเรามาคุยกันหน่อย เรามาคุยกันหน่อยฮาร์รี่โอ้แล้วไม่ปล่อยกูละเพื่อน มึงเป็น roam นะเว้ยมึงเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
S P ห้าร้อยซื้อยัง S P ห้าร้อยซื้อยัง S P ห้าร้อยซื้อยัง ช่วยกูด้วยข้ามาเลย
โอเคผมรอก่อน โฟเวียสแม่งจะบ้าเนี่ยโฟเวียสแม่งจะบ้า แล้วผมโดนดูดด้วยเฮียมันบ้าไปแล้ว บ้าข้างแล้วอ่ะล่วง ไม่ได้คิวอีกแล้วไอ้เชี่ยโอเคไม่เป็นไรก็กลับมาฟาร์มต่อ หาเลือดคืนกัน อยากเอา mage มันจัดเลยเมื่อกี้เนี่ยแต่มันมันไม่แหลมออกมาละมันปล่อยเพื่อนมันตายเลยเว้ยมันปล่อยซึมเลยอะ เหมือนมันรู้อะ รู้เว้ยแต่ว่าตรงนี้มีไดเกียวนะน่าเข้าแต่ว่ามันมีไดเกียวไงมันจะเครื่องฟิตเกินไปอะดิ อืมมันดูดมันจับมันอะไรไปหมดแล้วนะ mage อะ
ฮะแกจะทำอะไรเนี่ย บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
อ๋อตรงนี้โฟเวียนนะเหมือนจะแหลม เฟี้ยวเลยอะแหลมเฟี้ยวเลยอะล่วง
ยอดเยี่ยม
และจังหวะต่อเนื่องกันฝั่งผมที่เลือดเยอะกว่าและได้คุม map ก็ไล่ฝั่งตรงข้ามกลับบ้านไปนะครับก็พยายามจะ fight แต่ไม่มีใครจะ fight ด้วยเลยก็เลยกลับมาตีหลอดกันดีกว่า
ไปตีหลอดดีกว่าครับ
ตัวผม solo Lord นะ chill นะ แต่ถ้ามีเพื่อนมาช่วยก็ดีนะเว้ยจังหวะฝั่งตรงข้ามกำลังแบบสับสนนี่แหละชิงจังหวะได้เปรียบ จังหวะสับสน แต่พันนิดไม่มีอ่ะได้อยู่ อืม ต้องพยายามหาแบบ ช่องเข้าดีๆอ่ะ ตรงนี้มีช่องให้ผมเข้าไหมดูก่อน อ่าเหมือนจะไม่มีนะครับยากยากยาก รอเพื่อนเปิดดีกว่าเราเปิดเองเนี่ยแย่ตลอดนะ ผมเปิดเองแล้วแย่ตลอดเลย รู้สึกว่า skill มันเข้าออกแบบ นิดนึงอ่ะมันไม่มี skill เคลื่อนที่แต่มันหายตัวได้ไง มันต้องจังหวะชุลมุนอ่ะฝั่งตรงข้ามมันจะได้แบบไม่โฟกัสเราเว้ยฟึบเข้ามาหลบตรงนี้เนียนๆไหม คุณว่าผมเนียนไหมนี่คือเวลาที่ผมหา fight ไม่ได้นะครับผมก็จะมารอดักเล่นฝั่งตรงข้ามที่หลุดออกมานะแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครหลุดออกมาเลยผมก็เลยมาตี buff ฟ้าดีกว่านะตัดอะไรได้ผมตัดไปก่อนตอนนี้แล้วเอา buff มันเลย ฟื้บหายตัว ตี buff ฟ้าเสร็จตรงนี้ผมมาดักเนียนนะครับแต่ว่าเพื่อนรีบเล่นไปหน่อยครับก็เลยแตกพ่ายไปนะ และมันก็เหลือคนน้อยกว่าอย่างนี้ผมก็ไม่เลือกที่จะไม่สู้แล้วครับก็ถอยกลับดีกว่านะ
เพื่อนรีบไปอ่ะจริงๆอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามเดินสี่เดินห้ากูนึกว่ายากุซ่าใครจะอยู่ก็อยู่แล้วผมไปแล้วคนนึงแต่ไปยังไม่ถึงไหนแพนกล้องกลับไปเห็น mage อยู่ตรงนั้นโอ้โหใครจะช่วยได้วะเนี่ยในเมื่อเพื่อนเรียบร้อยกูก็วิ่งสี่คูณร้อยดีครับแบบนี้รออะไรกูว่าไม่ใช่แล้วอันเนี้ย โลมเรารีบไปเมื่อกี้แล้วเรียบร้อยเลยหมดตี้ครับ ชูแม่งก็โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ solo player มึงก็โซโล่เกินอ่ะเพื่อนมึงก็โซโล่โพดอ่ะ ชูอินโด สเต็ปอินโดมึงเจอสเต็ปอินโดสเต็ปอินโดจบบ้านแล้วน่ะไอ้เชี่ยโดนนั่นน่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ เฮ้ยมึงเจอสเต็ปสเต็ปอินโดดิ <laughs> ใจพี่แกแม่งนิ่งจัดเลยทีมแม่งตายหมดแล้วยังดันอยู่ โอเคบัดดีฮารี่เอ้ยมาไม่ทันอด last shot หลังจากที่ป่าฝั่งตรงข้ามตายเกมมันก็เหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วครับเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยระวังตัวกันมากเลยก็เลยรีบโยกกันมาตีหลอดดีกว่า จังหวะเผลอก็ตีหลอดไปเลย ก็ตีกันไปแบบชิวๆครับเพราะฝั่งตรงข้ามน้อยกว่าเขาไม่เข้ามาแย่งอยู่แล้วหลังจากตีหลอดเสร็จฝั่งตรงข้ามนี่ระวังตัวกันแจแบบมากๆเลยนะก็เลยไม่มีอะไรทำครับ last buff ฝั่งตรงข้ามเอาให้หมดครับอย่าให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีช่องฟาร์มมีช่องได้เกิดนะแล้วก็ถือเป็นการรอหลอดเดินมาเป็นพลางๆด้วยนะครับผมพอหลอดเดินมาแล้วเนี่ยผมก็พยายามที่จะเล่นนะแต่ว่ามันลึกเกินไปก็เล่นจากระยะไกลแล้วกันไม่เสี่ยงนะครับหลอดอะดีเพื่อน เล่นเล่นหน่อยไหมเล่นกับหลอดหน่อยไหม อ่าไม่เล่นนะครับเอาล่างนะ ผมก็ดันคีบไปแล้วกันจะได้แบบต่อเนื่อง ได้บุกแบบต่อเนื่องเลย โอเคเราก็ต่อต่อไปครับจากระยะไกลเหมือนเดิมครับจากระยะไกล ไม่ต้องรีบร้อนขึ้นบ้านไม่ได้ผมก็เลยพยายามจะมาดักแต่เจอเซอร์ไพรส์ครับตรงนี้ก็เลยมี fight ขึ้นมา
ทำอะไรก็ผิดไปหมดแล้วชูบอก
เอ้ยแป๊บนึงนึง มันมัน เยอะนะเนี่ย ข้างหลังด้วย โอ้โห ulti ไม่ถึงครับว่าจะวิ่งไปแปะ ulti แล้วก็ออกแบบเชียวๆฮารี่ไม่ถึงอีกแล้ว ulti โอเค น่าจะรอดอยู่ครับผม ส่วนตรงข้ามเจ็บมากโดน ulti ผมไปถือว่ามีตัวไม่ได้เข้า fight หลายตัวนะผมแบบยืนขู่อะเมื่อกี้เนี่ย carry มาตีป้อมหน่อยเอา carry ตายนี่หว่าเชี่ยเอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ป้อมไม่ได้อะไรเลยก็อย่างที่พูดไปในคลิปเลยนะครับว่า fight นี้ไม่ได้อะไรเลยนอกจาก kill ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยระวังตัวกันแจมากๆไม่ออกมา fight เลยทำให้ทีมผมเนี่ยเล่นยากมากๆเลยนะครับและในสถานการณ์แบบนี้ต้องห้ามใจร้อนแบบสุดๆเลยแล้วผมก็คิดถูกต้องครับผมใจเย็นรอเวลาจนถึงเวลาของผม โอเคผมอ้อมหลัง ผมอ้อมหลังหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนแล้วกูหายตัวไปอีกรอบนึง แป๊บแป๊บแป๊บตรงนี้น่าเอาน่าเอาจัดเออในที่สุดมันก็แหลมสักทีเอเมดตัวนี้ มันระวังตัวมากเลยนะจะสังเกตเห็นว่าผมล้วง mage นี่โคตรยากอะเกมนี้ คือตอนต้นอะล้วงง่ายอยู่มันยังไม่ระวังผมมากไงตอนแรกผมแจกไปสามตัว โอเคน่าจะจบนะครับตานี้ easy ว่ะ เราจะไม่เล่นลิ้นเหมือนตาก่อนหน้านะนะที่เล่นอาร์มอนแล้วแพ้อะโดนสวนแพ้อะเออไหนบอกไม่เล่นลิ้นวะรู้สึกว่าจะโดนไดเกียวลั่นนะเนี่ย ไปละกูไปละ เชี่ยตัดเลือดอ่ะเพื่อนโฟเวียสแม่งลำจัดเลยเนี่ย เออน่าจะตายนะครับ carry แป๊บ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  ตัดเลือดอ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยไม่มีตัดฮิว ไม่เห็นไม่ออกตัดฮิวช่างมันแล้วกัน อาจจะต้องออกเองนะเบื่อว่ะแม่งออกเองก็ได้ พลังเวทแป๊บแป๊บไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเปิดไฟนะกูหลับอยู่ เอ เอฟ เค อยู่ อันไหนว่าตัดเลือด อันนี้อันนี้อันนี้เจอแล้วในที่สุด เคแต่ยังออกไม่ได้ไม่มีตังค์
ตอนนี้ผมภูมิใจในตัวเองสุดๆเลยนะ คือทั้งต้องออกตัดเลือดเอง ทั้งต้องคอยทำ creep เอง คือแทบจะเป็น all in one ของทีมไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่หัวร้อนเลย คือจะบอกว่าอันนี้มันเป็น passion หลักๆของการที่ผมทำคลิปนี้เลยก็ได้นะ เพราะผมอยากจะเอาสิ่งนี้มาบอกกับคุณที่กำลังหัวร้อนอยู่ว่าการที่ใจเย็นลงเนี่ยมันช่วยคุณได้มากๆเลย
แล้วแต่ผมจะไม่มีโล่เล่นนะ ปกติผมเล่นขนนกแดงอ่ะขนฟินิกซ์อ่ะมีโล่อ่ะ อ่า แต่ก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นได้เหมือนเดิม ได้เหมือนเดิมครับ ได้เหมือนเดิม ไหนโฟเวียสมึงมาใหม่ดิรอบนี้ไม่ตัดเลือดนะเว้ย ไปโดนกูดิโดนกูดิ โดนกูตัดดิโดนกูตัดดิตัดพ่อตัดแม่ ตัดโอ้โหฮารี่แรงเกิน
นี่แหละครับ การเปลี่ยนไอเทมก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ พอไม่มีขนนกแล้วเนี่ยผมก็คำนวณ damage พลาดหมดเลยนะ
จบหน่อยเพื่อนจบหน่อย หลอดมาแล้วหลอดมาแล้ว เฮ้ย ไปแล้วชูชูอินโดโชอินดูอินโดโอ้ ตัวนี้ยังเดินอยู่เลย ตัวทะเลทรายแม่งยังเดินนิ่ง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  ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ทันแล้วมึงไม่ใช่ตัวตีบ้านเพื่อน เขได้อยู่ ค่อยๆนะอย่างน้อยเราได้สามทางนะแต่ว่าเล่นยากจริงว่ะพอแบบไม่มีโล่แล้วเนี่ย การเข้าไฟเข้าอะไรมันต้องเปลี่ยนเลยอะ โอเคก็รอเรื่อยๆครับมันขึ้นไม่ได้อะ เจ็บ เออป้อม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 ฮ่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นจะตุยป้อมเหรอไม่ไม่ได้ไม่ได้เกมนี้ทำไม่ได้ ถอยไหมถอยไหมถอยมาถอยมาถอยมามาเอาหลอดมาเอาหลอด ใครวะน่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าใครทำอะไรอยู่ตรงนั้น ตีหลอดก่อนแล้วกัน เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันฆ่าได้ แล้วมันก็ตายเหมือนกันแล้วทีมโอ้ทีมกูพ่ายแพ้แน่เลย ไอ้เหี้ยเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยเอาหลอดดิเอา เราทำกันทำไมเนี่ย เฮ้ยเราเป็นอะไรกัน
สวยแล้วครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทีมผมเนี่ยมันจะทำไปทำไมนะ ทั้งที่เอาหลอดไปถมบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จบได้แล้วแท้ๆ
คือเพื่ออะไรไม่เข้าใจ
แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังต้องสู้ต่อไป
อ่ามอสโคฟเนี่ยอยู่ล่าง
และเมื่อเห็น carry ฝั่งตรงข้ามหลุดเดี่ยวโรนัลโดออกมาเคลียร์ creep แบบนี้ผมก็ไม่รอช้าครับ รีบหายตัวมาปิดเลยทันที แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่รีบเข้านะ ผมรอ cooldown skill มาครบก่อนแล้วค่อยเข้าทีเดียว
รอแป๊บเอาชัวร์เอาชัวร์ จะไม่ผีผามเด็ดขาด โอเคเกือบ ทีมเราอย่ารีบอีกนะเว้ยหรือไม่ก็ถ้าทีมรีบเราต้องรีบด้วยอ่ะ อืมเดี๋ยวผมไปส่อง map ก่อนแล้วกันนะ ส่อง map นิดหน่อยแล้วก็เคลียร์ creep เลยก็ดัน creep มาสามทาง แบบว่าต่อให้ไม่ตีป้อมอ่ะ creep แม่งโหดเว้ย creep แม่งตีป้อมแรงนะถ้า creep เข้าบ้านเยอะๆอ่ะแพ้ได้
อืมอืมอืมจะโดน stun แต่ยังไม่โดน ยังอยู่ยังอยู่ ก็ยังจบไม่ได้นะ คือต้องยอมรับเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาดึงเกมกันเก่งมากๆนะ จนหลอดเนี่ยเกิดอีกตัวเลย ผมก็ไม่รอช้านะรีบไปตีหลอดเลย คือต้องเอาแน่รอบนี้ต้องจบให้ได้แล้ว ก็เอาหลอดนะเพื่อน หลอดนะเพื่อน หลอดนะเพื่อน อย่าตลกนะ มึงอย่าตลกนะ อย่ารีบ ขอร้อง โอเคได้อยู่ มาตอนนี้เราเหลือห้าคน ฝั่งตรงข้ามสี่คน และเรามีหลอดครับ รอบนี้ต้องจบให้ได้แล้วจบจบไม่ได้เป็นไก่แค่นั้นแหละ จบไม่ได้เรียกผมไอ้ไก่เลย นิดนึงอ่ะเกมมันแหลกนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ครับ ผมไม่อยากตีป้อมไม่อยากตีป้อมเลยตอนนี้ รู้สึกว่าเข้าไปตีแล้วกูโดนไถแน่นี่รอหลอดมารอหลอดมาหลอดมาแล้ว The Lord of the Ring กูจะตาย โอ้โห กูโดนเฉียวๆ กูจะตายคนดู เชี่ย เมื่อกี้เหมือนโดนอะไรไม่รู้เฉียวๆเข้าตัว แป๊บเดียวจะตายเลยอ่ะ อ่า แต่ก็ชนะครับผม ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าถามผมว่าดาววนอาการเป็นยังไงนะ มันก็อาการวนๆอ่ะมึนๆอ่ะ แล้วเทคนิคความสงบมันช่วยได้ไหมคือมันช่วยได้จริงเว้ยแล้วมันช่วยได้เยอะมากๆด้วยในการที่คุณเล่นเกมแล้วคุณไม่หัวร้อนเนี่ยคุณก็ happy เลยใช่ปะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ Elastic Shop ครับผมเติมเกมออนไลน์ทุกชนิดนะครับเติมถูกก็เติมเองถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ตัดคลิปดึกมากครับผมตีสี่ครึ่งแล้วผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วครับผมฝันดีครับเอ้ย morning ดิคนน่าจะตื่นมาดูกันตอนเช้า